สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย สะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าหิมะมาเยอะมากๆเนาะ หิมะแรกของปีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูสภาพแวดล้อม ชีวิตความเป็นอยู่ในเมืองของเรานะ ช่วงมีหิมะเยอะๆแบบนี้ คนที่นี่เขามีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างเนาะสำหรับของเรานี่ก็เรียกว่าเป็น เป็นครอบครัวเนาะ เรามีลูก เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ให้ชมบรรยากาศในเมืองของเราแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบขาวๆตามท้องถนนต่างๆแบบนี้ให้เราได้ชมกันนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็อย่างที่บอกถ้ามันเยอะมากมันก็จะมีความเรียกว่ามันก็อาจจะต้องทำงานเยอะเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็ขับรถระมัดระวังภัยด้วยนะคะ อย่างแน่นอนอุบัติเหตุก็มีเยอะนะในเมืองไฮเดนเบิร์กเนาะ เพราะว่าเขามีพยากรณ์ว่าจะมีหิมะน้ำแข็ง ถนนจะลื่นนะคะ แต่ว่าในเมืองของเราก็มีหิมะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าเราจะสามารถเล่นได้เนาะ วันนี้ก็ให้ชมสภาพ เอ่อ เมืองของเราในโซนเรียกว่าโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนสนามเด็กเล่นและก็จะเป็นบรรยากาศที่ทุกคนก็จะออกมาเนาะ เด็กๆ ผู้ปกครองเนาะ เขาก็จะมาพาลูกออกมาเล่นหิมะนะคะ วันนี้เราก็จะได้มาฉลอง เอ่อ ล้อเลื่อนหิมะของเราเนาะ รถเลื่อนหิมะของเรา เราก็กำลังจะมองดูว่ามุมตรงไหนสนามเด็กเล่นตรงไหนที่เราจะสามารถสไลด์ลงมาเล่นกันได้เนาะ อย่างตรงนี้ อันนี้ก็จะผ่านจะมี เอ่อ เรียกว่าโรงเรียนอนุบาลนะ นี่เราก็มาถึงตรงนี้นี่ซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นที่ซ้อมหมาซ้อมสุนัขนะ ส่วนข้างๆก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลอีก อีกถนนหนึ่งเนาะ แถวนี้นี่เขาจะเรียกว่าชื่อเป็นถนนนะคะ แต่ว่าเป็นเมืองพลังสตัดเนาะ เขาก็จะแยก มันก็จะมีโรงเรียนอนุบาลหลายที่นี่ เราก็ได้มาแล้วรถ รถเลื่อนหิมะที่เราเพิ่งไปแกะกล่องพัสดุมานะ กล่องใหญ่เมื่อคลิปที่แล้วเนาะ วันนี้เราก็จะเอามาลองดู ว่ามัน ว่ามันจะใช้ได้ดีไหมนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศตรงนี้ด้วยกันเนาะ ให้เห็นสภาพแวดล้อมในต่างประเทศเนาะ สาวไทย การใช้ชีวิตที่นี่ คนที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง สำหรับคนมีครอบครัวอย่างแน่นอนเขาก็ต้องพาลูกเต้าออกมาเล่นหิมะตรงสนามเด็กเล่นที่มันมีสนามสามารถเราที่จะเลื่อนรถให้มันลงมาได้นะ อันนี้ครั้งแรกก็ลูกชายยังไม่กล้านั่ง เดี๋ยวเราก็ให้ชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมตรงนี้ด้วยกันนะคะ ก็มาเย็นมุมนี้ด้วยกันนะคะ อุ้ย อุ้ย อักตุง เอ้า My God สำหรับตรงนี้นะก็จะเป็นเรียกว่าสนามเด็กเล่นที่จะสามารถใช้ล้อรถเลื่อนมาเล่นได้ช่วงมีหิมะเนาะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง เอ่อ เป็นโซนที่เด็กๆเขาชอบมาเล่น อันนี้พ่อเขา เราก็ต้องมาแอบถ่ายมุมตรงนี้ พ่อกับลูก พ่อขอเล่นสักรอบหนึ่งเนาะ คุณแม่ก็จะพามาดูบรรยากาศสวยๆตรงมุมตรงนี้เนาะที่เราเคย เอ่อเรียกว่าอะไรนะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะที่ มุมตรงนี้ก็จะสวยมากๆเลย ก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะ ก็จะมีสนามเด็กเล่น แล้วก็มีณที่นั่งเล่นมุมตรงนี้ แล้วก็จะมีสวนนกอยู่ใกล้ๆโซนตรงนี้ด้วยนะ ก็เป็นบรรยากาศที่ จะสวย ในทุกๆฤดูเนาะ ก็จะสวยที่แตกต่าง กันไปนะคะ เราก็อยากจะนำภาพบรรยากาศ สวยๆ ใครที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่อย่างที่บอกนะ คุณต้อง พกความอดทนแล้วก็สภาพร่างกายของเรานะ กับ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆ โชคดีนะ มีหิมะแต่ว่าไม่มี ฝนตก เพราะว่าถ้ามีฝนตกด้วยมันก็จะเฉอะแฉะ อันนี้มีแค่หิมะมันก็เป็นสิ่งที่ มันก็สวยงามและสามารถเล่นได้นั่นเองมุมตรงนี้ เป็นสถานที่สาธารณะนั่งพักผ่อนก็จะมีเก้าอี้ตามจุดต่างๆ ให้เราได้นั่งดูบรรยากาศ หรือไม่ก็เขาก็มาจูงพวกหมาออกกำลังกายเช้าๆ ในโซนตรงนี้นะ ซึ่งอย่างแน่นอนในเมืองของเราเนี่ย ก็จะมีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งถือว่าเป็นชนบทที่ อ่า ก็เรียกว่าขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่ก็พูดถึงก็ไม่ใหญ่มากนะ แต่เขาจะเน้น เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเนาะ ในเมืองของเราจะอนุรักษ์สภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้น ใน ในมุมทุกมุมในบ้านของเราเนี่ยเดินมาเล็กๆน้อยๆก็จะเจอบรรยากาศแบบ เป็นธรรมชาติแบบนี้เนาะ ใครที่ชอบ ชีวิตเรียบง่ายนะคะ คุณ คุณก็ต้องเลือกให้ดีๆเนาะ ต้องเลือกชนบทที่เราชอบ สไตล์ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุข อันนี้ก็คือ เราจะแชร์ในรูปแบบที่ถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวเนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ ตรงนี้ก็อยากจะเอาหน้า มาเสนอหน้าสักนิดนึงเนาะ ให้ดูบรรยากาศด้วยกันมุมตรงนี้ พ่อลูกไม่มีใครเขาถ่ายรูปให้เรา เราก็ถ่ายเองอยู่คนเดียวนะ คลิปนี้ทำเสร็จแล้ว ถ้าเกิด ออกอากาศไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆคลิปหายไปก็ไม่ต้องห่วงนะ เขาก็สั่งให้ จุดจุดจุดประมาณอย่างนั้นนะคะ แต่เราก็อยากจะส่ง บรรยากาศแล้วก็ ภาพสวยๆเนาะ เผื่อ เนาะ ก็มี เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ ประเทศอื่นๆ จะได้แบบมาดูว่าอยากจะใช้ชีวิตในประเทศเยอรมันไหม โซนที่เราอยู่ การใช้ชีวิตแบบไหน นะ เรียบง่ายในชนบทหรือวุ่นวาย ใครชอบเรียบง่ายก็ ชนบทแบบเราก็ถือว่าเป็นชนบทที่ เรียกว่าสงบเนาะ สงบแล้วก็ ไม่ ไม่ถือว่าล้าสมัยอยู่ในป่า แบบไม่มีผู้คนหาเจออันนั้นก็ไม่ใช่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งช่องที่ใครชอบสบายๆธรรมดาธรรมชาติ แล้วก็คุณรักสงบนะ ช่องของเราก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามา เยี่ยมชมในช่องของเราเนาะ อย่างแน่นอนการที่จะเล่นอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะต้องเตรียมชุดให้พร้อมนะ ถุงมือเสื้อคลุม เนาะผ้าคาดผม ผ้าพันคอนะใครชอบถัก งานฝีมือในช่องของเราก็มีให้ได้เลือกถัก มากมายหลายสิ่งนะลองเข้าไปดูนะ มีสาระแล้วก็มีประโยชน์สามารถสร้างรายได้ในอนาคตได้ด้วยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นการใช้ชีวิตที่ เอ่อเรา เรียกว่าวิถีชีวิตของปุ๊กกี้เลยนะคะสำหรับการใช้ชีวิตที่นี่เราจะต้อง มีอะไรยังไงบ้างก็เตรียมตัวตัวมาให้พร้อมเนาะ ใครที่กำลังมีเป้าหมายอะไรเราก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ มา เรียกว่าให้ถึงเส้นชัยอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะในทุกสิ่งอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็ชมบรรยากาศ เย็นๆไปด้วยกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเอาบรรยากาศอะไรมาฝากกันอีกเนาะก็เดี๋ยวเดินชมไป เรื่อยๆตรงนี้นิดนึงนะคะ โอ้หนูแปรนเหรอลูก แมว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  อุ้ย โอ้โห หนูแพรนเอง อืมคุณ